สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปดูดวงความรักประจำเดือนมิถุนายนอ่ะคลิปนี้เป็นคลิปปักแรกเนาะคลิปดูดวงความรักของคนทั้งเจ็ดวัน อันนี้เป็นคลิปของคนวันพฤหัสปักแรกเดือนมิถุนายน เดี๋ยวเรามาดูกันขอดูสักหน่อยซิแอบดูหน่อยซิว่าบรรยากาศความรักของคนที่เกิด วันพฤหัส จะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ High Priestess ค่ะ หงุดหงิดงุนง่าน นอยอารมณ์นอยหัวใจ คนรักคู่ครองก็มีการ ทำให้เรารู้สึกอึดอัดในหัวใจ เดี๋ยวขอดู เดี๋ยวค่อยเรา เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า The Temperance นี่คืออะไร อาจจะมีการถกเถียงกันบ้าง ห่างกันบ้าง อะไรกันบ้าง ทำให้เราหงุดหงิดอ่ะ อืม บางคนบางคู่อาจจะมีการคุยกันเฉพาะ <laughs> โซเชียลเน็ตเวิร์กนะ แต่ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มันก็ยังโอเคอยู่ ไหนขอดูหน่อยซิว่าไอ้ The Temperance ตรงนี้มันคืออะไร มันจะมีการโต้เถียงกันในเรื่องที่แบบไร้สาระ งงเงงงงเงง ทะเลาะกันอะไรกันทำให้เกิดปัญหาแบบ เรื่องไม่ควรทะเลาะก็ทะเลาะ เรื่องไม่ควรเถียงก็เถียง เรื่องไม่ควรทำให้เป็นอารมณ์ก็ทำให้เป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะ แล้วคนวันพฤหัสช่วงนี้จะหงุดหงิดเป็นพิเศษ จะนอยง่ายเป็นพิเศษ จะเบื่อง่ายเป็นพิเศษ มันก็เลยจะทำให้รู้สึกว่าโอ๊ยเบื่อจังเลยในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แต่ว่า มันเหมือนคนบ้าๆบอๆทั้งคู่อ่ะ แป๊บๆเดี๋ยวก็ดีกันนะ พอได้ The Magician ก็อยู่ๆก็หาย อยู่ๆก็กลับมาเคลียร์กันได้อะไรกันได้ แล้วก็กลับมาโอเคกันเหมือนเดิม The Empress เห็นปะรับยาทั้งคู่นะจ๊ะ โรงพยาบาลศรีธัญญา เบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างใต้นี้นะจ๊ะ ติดต่อได้เลย ช่องสองจ้ะลูก อ่ะ เดี๋ยวเราขอไปดูความสัมพันธ์หน่อยนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์สำหรับคนมีคู่อยู่แล้วใน ที่เป็นวันพฤหัสที่มีคู่อยู่แล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนจะเป็นยังไงต่อไปนะจ๊ะ มา กำลังประเมินความสัมพันธ์ของ เราและเขาอยู่ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะคะกำลัง มีความพยายามในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัดตรงเนี้ยมันดีขึ้นนะคะ เนาะ ช่วงนี้ พยายามใจเย็นๆเนาะเหมือนกับว่าพยายามคนวันพฤหัสช่วงนี้ เหมือนจะพยายามแค่พยายามนะแค่พยายามใจเย็นเออเนี่ยมันดูดิมันมีแต่การประเมินความสัมพันธ์พยายามเวทพยายามรักษาความสัมพันธ์ตรงนี้ให้ดีที่สุดแต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าเราจะมีความหงุดหงิดอึดอัดอยู่ในหัวใจบางครั้งมันมาจากคนพูดคนนั้นพูดตรงนี้คนนี้พูดตรงนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า โอ๊ยอึดอัดฟังคนนั้นมากฟังคนนี้มากแฟนพูดเยอะแฟนพูดมากแฟนไม่เข้าใจเออช่วงนี้จะเป็นแบบนี้นะ มันก็เลยทำให้หงุดหงิดหัวใจขอดูสามเหรียญเพิ่มเติมหน่อย อืมอาจจะเป็นคำพูดที่มาจากครอบครัวเขาคนรอบข้างเขาหรือครอบครัวเราคนรอบตัวเราแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบหงุดหงิดบางคนอาจจะโดนฟอร์สเรื่องเมื่อไหร่จะแต่งงานเมื่อไหร่จะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้จากที่มัน จริงๆมันไม่ได้มีอะไรมันก็เลยทำให้เหมือนกับเครียดกันไปอะไรกันไปแบบเนี้ยเอาจริงๆสถานการณ์แบบนี้ไม่ต้องไปฟอร์สให้แต่งงานหรอกให้รอดจากโควิดก็ดีแค่ไหนแล้วเนาะอืมอ่ะขอดูหน่อย พี่ใบบัวแนะนำซิคนวันพฤหัสมีคู่มีแฟนแล้วทำยังไง อืม เขาบอกว่า มันอึดอัดค่ะมันอึดอัดจากการที่ถูกบังคับจากครอบครัวจริงๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้ ก็คือ <laughs> ให้บำบัดพี่ใบบัวบอกบำบัดด้วยการช็อปเข้าไปค่ะลูก <laughs> ใช่เหรอใบบัว อืม ช็อปแล้วก็เก็บด้วยนะเอ๊ยยังไงใบบัวอย่าย้อนแย้งสิลูก อ่ะก็คือถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่สบายใจอะไรแบบนี้ถูกกดดันถูกอะไรแบบนี้ก็เอาตัวออกมาค่ะอย่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่ความสัมพันธ์มันก็ยังคงคีปอยู่นะแต่ทีนี้ว่าในบางเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้เราก็ไม่ต้องเก็บมาคิดให้มันเปลืองสมองเอาเวลาไปทำอย่างอื่นแบบนั้นนะคะแล้วก็ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันเองไม่ต้องมานอยกันเองไม่ต้องมานั่งอึดอัดกันเองแบบนี้นะคะอ่ะขอดูหน่อยแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อืมคนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะพัฒนาไหมเนาะ ไอ้ยาสี่ไม้เท้า มันจะมีการพัฒนาในความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะคะ อืม The Death ด้วยอ่ะแต่มันจะมีการหยุดพักกันไป ช่วงหนึ่งอาจจะมีการห่างๆกันไปอะไรกันไปนะคะ Nine of Wands มันเป็นการห่างเพื่อคีประยะซึ่งกันและกันงงไหม สามไม้เท้า แล้วก็ Knight of Pentacles มันจะมี ถามว่าความสัมพันธ์ตรงนี้จริงๆแล้วมันค่อนข้างจะชัดเจนแล้วล่ะว่าเป็นคนคุยคนพิเศษของกันและกัน แต่มันเป็นการมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งทั้งคุณและเขาจะห่างกันไปเพื่อคีปความสัมพันธ์ตรงนี้เหมือนกับว่างงไหมห่างกันไปเงียบกันไปเพื่อคีปความสัมพันธ์เพราะว่าเนื่องจาก ต่างคนต่างต้องมีภารกิจหน้าที่ของตัวเองที่ไปทำแล้วก็บางคู่บางคนมันเป็นเหมือนกัน เล่นเกมในความสัมพันธ์กันว่าถ้าห่างกันจะรู้สึกคิดถึงกันมากแค่ไหนเคยได้ยินใช่ไหมไออาการแบบเนี้ยซึ่งคุณและเขาไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่อาจจะทำแบบไม่รู้ตัวก็ได้นะคะแต่สุดท้ายยังไงเดี๋ยวเขาก็กลับมาเดี๋ยวเราก็กลับไปนะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้มันยังแยกจากกันไม่ได้ขาดจากกันไม่ได้เพราะว่ามันยังมีการ give and take ซึ่งกันและกันอยู่นะคะอ่ะพี่ใบบัวขอดูหน่อยสิ แนะนำหน่อย ก็บอกแล้ววันพฤหัสบ้าๆบอๆรับยาทั้งคู่ แนะนำดีๆนะคะ เออ rival ego ของกันและกันค่อนข้างสูงนะคะ สองคนนี้ใช้จิตวิทยาสงครามประสาทซึ่งกันและกันอยู่ <laughs> นะ กำลัง เหมือนกับพยายามมีการใช้เซนส์ของแต่ละคนว่าเฮ้ยมันใช่ไม่ใช่มันโอเคหรือไม่โอเคแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งนี่แหละแกสองคนก็จะรู้ว่าแกสองคนขาดกันไม่ได้เว้ย เออมันก็จะมีการติดต่อกลับมานะเหมือนผีผลักผีถีบผีส่งมาอะไรแบบนี้ไม่ใช่สีเทวดาเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเดินหน้ากันแบบเต็มสูบนะจ๊ะไม่ต้องกลัวในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ ใบบัวบอกว่าเดินหน้าต่อได้นะคะความสัมพันธ์ตรงนี้แค่ตอนนี้เหมือนคุณต่างคนต่างเวทความสัมพันธ์หรือความรู้สึกซึ่งกันและกันไม่อยากให้ ใส่เขาเรียกว่าอะไรไม่อยากให้เขามา influence ตัวเองมากเกินไปแล้วก็ไม่อยากให้รู้สึกว่าอีกคนนึงมีอิทธิพลต่อตัวเองมากเกินไปต้องใช้คำนี้สิ เนาะส่วนตัวเขาเองก็คิดในมุมเดียวกับเรา เหมือนต่างเขาเรียกว่าอะไรนะผีเห็นผีอ่ะเออประมาณนั้นนะต่างคนต่างไม่อยากให้ใครคนใดคนหนึ่งมีอิทธิพลต่อกันมากจนเกินไปแต่ถามว่า เดี๋ยวมันจะกลับมาไหมมันก็จะกลับมาคิดถึงกันมากมากเหมือนเดิมนะจ๊ะ อ่ะคนโสดวันพฤหัส จะบอกว่าตัวเองโสดไหมก็โสดนะ ดูซิถ้าเราไปแอบชอบใครเขาแต่นี่ยังไม่มีไง เนาะมันจะ มันจะได้กินเขาไหม มันจะได้มันจะพัฒนาความสัมพันธ์เราจะวินในความสัมพันธ์นี้ไหมถ้าคนวันพฤหัสที่ไปแอบชอบเขาเขาดูหน่อยจ้ะ โอ้ยยาแปดไม้เท้านะเธอแปดไม้เท้านะเธออืม โอ้โห อืม คนวันพฤหัสบ้าๆบอๆจริงๆนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะมีการพัฒนาขึ้นนะ มันจะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็พัฒนากันไป มัน มันเหมือนกับคุณ คุณเดินหน้าจีบเขาเต็มที่เลยอะ เออ แล้วพออ่อย เหยื่อติดเบ็ดปุ๊บ เลือกซะงั้นน่ะ ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย อย่าเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเขามาติดเบ็ดแล้วเราไม่รับผิดชอบ ไปทำร้ายเขาเสียใจบาปนะเฮ้ย เฮ้ย นะ เนี่ย เหมือนคุณพยายามทำงานในความสัมพันธ์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ โอ้โห ตื้อทำทุกอย่าง เขาชอบอะไรส่งถึง เอ่อ แสดงความเป็นห่วงอะไรแบบนี้ตลอดเวลา แล้วพอเขารู้สึกชอบคุณแล้ว ยังไม่เอา <laughs> เฮ้ย ไม่ได้นะ ลูกดวงของแม่อย่าทำร้ายเขาแบบนั้นนะ เป็นบาปเป็นกรรม อ้าว ใบบัวแนะนำหน่อยสิ คนที่ไปจีบเขาเนี่ย ก็ให้ทำตัวเป็นเด็กดี อ๋อ เอ้ย ใบบัวเขาบอกว่า ก็ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเป็นคนดีก็ ก็คบไว้เป็นเพื่อน แต่ว่าอย่าไปทำความสัมพันธ์ที่มันแบบ อย่าไปทำให้มันเกินเลย เพราะว่า มันจะทำให้เขารู้สึกดีกับเราจริงๆนะ เออ คุณอ่อยเหยื่อตกเบ็ดติดด้วยนะเนี่ย คนวันพฤหัส แต่พอได้มาปุ๊บ กลับอยากเป็นแค่เพื่อนแค่นั้น เฮ้ย มันไม่ได้นะ อันนี้ต้องแบบ อันนี้เราต้องว่ากันนะ มัน มันไม่ดีก็คือมันไม่ดีนะจ๊ะ อ่ะ ขอดูหน่อย แล้วคนโสดที่แบบ โสดโสด มันจะมีคนมาจีบไหมอะไรแบบเนี้ย Chariot คนในเครื่องแบบค่ะ คนในเครื่องแบบ รปภแม่ซื้อบอกอีดอกตบปากเอ่อ Magician เขาอาจจะมาส่องคุณทาง Facebook ทางอะไรแบบนี้ คนคนนี้เจ้าชู้นะเธอ ได้เก้าถ้วยนะเธอ อืม แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนด้วย อืม นาง ตื้อ นางตื้อ อืม นางตื้อมาก คนเจ้าชู้คนนี้ตื้อมาก แล้วแกจะเอาเขาไหมขอดูใบหนึ่ง ไม่เอาจ้า วันพฤหัสสวยและหยิ่ง อีดอก สวยและหยิ่ง ไหนขอดูซิใบบัว อย่านะ คนนี้เข้ามาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง เจ้าชู้ยักษ์เลยนะ บอกไว้ก่อน มันจับแกกดได้มันจับนะ ฉันบอกไว้ก่อนนะ อยากให้เห็นหน้าตัวเองตอนนี้เหลือเกิน เฮ้ย เขาจะจีบเธอสำเร็จนะ ระวัดระวังนะ ช่วงนี้ อ๋อ ไม่อยากให้เอานะ อืม รอรอ เห็นไหมใบบัวบอกว่ารอ อย่าเอานะ อืม เขาจะแสดงตัวค่อนข้างชัดเจนคนคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหน้าตาดีมีหน้ามีตาในสังคมอ่ะเออแต่ว่าใบบัวอยากให้คุณรอก่อนนะใจเย็นดูดูกันไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอคนดีๆจริงๆค่อยเอาอีกทีนึงก็ได้นะจ๊ะอ่านี่ก็เป็นคลิปโดยรวมนะจ๊ะของคนเกิดวันพฤหัสในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนปักหลังเป็นยังไงค่อยมาติดตามกันวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ